ทุกคน นี่คือวามี่ คือตัวละครที่เราตั้งชื่อเอง น่ารักแค่ไหนล่ะ มันก็จะน่ารักแบบเป็นชุดนักเรียน อันนี้เราเกมที่เราโหลด เดี๋ยวไม่บอกชื่อ ไปค้นหาเองแล้วกันนะ ใครรู้จักก็ไม่ต้องมาเพลงนะ แล้วอย่ามาดราม่าด้วย ไม่ได้ใส่รองเท้า <laughs> ว้าว ว่ายน้ำ เฮ้ย น่ารักมาก มีหูกะ เอ้ย เดี๋ยวฉันจะขึ้นยังไงเนี่ย เดี๋ยวขอไปซื้อของแป๊บ โดด เอาเต้นท่าแป๊บ ท่าอะไรมาใหม่อะ ไปดูด้านน้องจี อะไรอะ อะไรวะเนี่ย หาท่าแป๊บ เย็ดโด ตัวมัมตัวแม่ว่ะ เย็ด ตัวมัมตัวแม่เวอร์ ไป เดี๋ยวเราไปหาหมอดูในแมปนี้กัน อ้าว ใครเล่นน้ำอยู่เนี่ย ก็ไม่เป็นไร อันนี้ถ้าใครเจอเรานี่โคตร Amazing อะ เดี๋ยวเราไปหาหมอดูกันเลย เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ ถึงแล้วนะทุกคน วนเป็นสิบสิบรอบอะ เออ เดี๋ยวเราคุยแบบเร็วๆ เลย โอ้ ภาษาอังกฤษ คิดว่าภาษาไทย ตอบไปมั่วๆ แล้วกัน อ่านไม่ออกนะฮะ อันนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปแมปอื่นเลย เข้ามาตั้งนานทุกคน ถ้างั้นเราออกเลย โอเค เราจะมาทำแฮชแท็กให้ทุกคนไปซื้อของเรากันนะคะ แรกเลย เปลี่ยนท่า มันไม่เห็นท่าน่ารักเลย ท่าแรกต้องเป็นท่านี้ <coughs> นะคะ น่ารัก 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 อุ้ย น่ารักเกิน ราศีน่ารัก น่ารัก น่ารัก เออ เอาเป็นน่ารักเลย เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเข้าเวลา โห ทุกคนดูเราใช้ตังค์ดิ โคตรเยอะ โอ้โห 10,001 เอ้ย 10,410 บาท โอ้โห เยอะเลยเนี่ย โห เยอะ เยอะ เยอะจริง เดี๋ยวเราไปเล่น ไม่เป็นไรเดีย เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ อุ้ย แบบนี้น่าเล่นไหมทุกคน เดี๋ยวข้ามเวลาเลย ทุกคนเราลองแล้วนะ เข้าแมปนั้นมันนานมาก ถ้างั้นเราเข้าแมปนี้ไหม เออ 12 คนแล้วนี่หว่า เต็มแล้วเนาะ เล่นแมป เราจะชินมานามพอเลย พอมายุทธอะไรเนี่ย ว้าววุ่นเลย ไม่เล่นละ
ที่ใครให้มันรู้
อะไร
ถอยไป
ไม่
ไอ้
ก็ได้ ทุกคนเราไปจับสลามกันดีกว่า แล้วค่อยซื้อรองเท้า จับสลามเลือกอันไหนดีอะ 10 มันไม่ดีนะ ห้า หกตัว ต่อไปเต็มที่แล้วคลิกที่นะ คลิกที่นี่ เพื่อรวบรวม อีกห้าตัวจะได้รับไอเทม โอเค ยินดีด้วยที่จับไปได้หนึ่งตัว โอเค ทุกคนขอข้ามเวลาเลยละกัน นานหน่อยนะ ได้อีกหนึ่งตัวแล้วนะฮะ มา ได้สลามอีกตัวแล้ว ลูกอมหมดแล้วว่าทำยังไงอะ ต้องรออีกวันหนึ่งดูสิ โอ้ย ต้องรอนานเลย อะไรนี่ โอ้โห เขาทำได้ดีมากกว่าของเราอีก ปลาก็ยังมาอีก โอ้โห เราอยากรู้ทำไมคนที่ทำเนี่ย เอออยากรู้มากเลยตอนนี้ ก็ เดี๋ยวเราไปทำวิดีโอกันเลย น่ารักนะ เดี๋ยวบันทึกเลย เดี๋ยวข้ามเวลาเลย ทุกคนเราจะซื้อไหนเนี่ย อุ้ยรองเท้าก็น่าซื้อบึ้งอยากซื้อนะเนี่ย ปากฝาง ถ้างั้นเราเอา เป็น รองเท้าแล้วกัน แล้วเราก็ ซื้อรองเท้าเดฟไนหนึ่ง กับถุงเท้านะ ไปดูก่อนโอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก เซรามูนก็มา อันนี้ใช่ของเซรามูนปะ ไม่ใช่ใช่แน่ เดี๋ยวก่อน ใช่ มีไหมอะ น่ารัก โอเค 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 <gasps> มันน่าตึงเดี๋ยวใจอะไรกันนะ โอเค ขอจบเกมไปแค่นี้นะ เพราะว่ามันลงอะไรไม่ได้เลย โอเค